อ่ามาใหม่แล้วนะครับ บี หกพัน นะครับผมอ่าของเก่าก็ อยู่นู้นครับอ่าอ่าตัวนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับผม อ่า เข้ามาอีกแล้วหนึ่งคัน บี หกพัน นะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับผมตัว นี่ครับสภาพสวยๆด้วยครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า ยางสวยสี่เส้นครับ นี่เลยตามนี้เลย อ่าครับผม ก็ นี่ครับโรตารี่อาจจะ ไม่รู้จับยัดตัวไหนมานะครับแต่เดี๋ยวเราปีกมันหักครับเดี๋ยวเราเชื่อม ก็คือตัวนี้เป็นโรตารี่ขับกลางนะครับสามารถ สามารถอะไรดีวะ อ่าสามารถตัดย่นเข้าลงอ้อยได้ครับเราเรียกความกว้างความอะไรตามสบาย เฮ้ย เอาแบตมาลองกันดูมารุ่นไปพร้อมกันครับ เครื่องเกียร์เป็นยังไง อ่าสีสันสวยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับมีโรตารี่ด้วยนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเช็คสภาพกัน ทีหลังเด้อครับ